สวีดัสสวัสดีครับ อยู่กับผม <laughs> นิดน้ำทักไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู โรบอคอปคันหล่อนะครับ
มาจากไหน
มาจากบ้านยังก็ <laughs> บ้านพยุงสุขบ่แม่เนาะบ้านพยุงสุขครับ
โอ้
รถหล่อครับ
เครื่องยังนี่
เครื่อง 6HK 280 ครับ
ห้วยมันแห้งกว่านั้นบ่
ผมแห้งไห้ครับ
มันมีอีกขวดข้างในบ่บวกอีก40บ่ห้วยนายคืออยู่
ครับ
ว่านี่รถผู้ใดคืองามแท้นี่
รถพระครับรถพระ
รถพระติโอ้วัดใดนี่
ครับผม วัดเสาลินครับ
โอ้อันนี้เด้
อันนี้ รถป๋าครับรถป๋า
ไปซื้อหยัง
ป๋าเน่งครับป๋าเน่ง
โอ้รถล้อแห่งบ้านใด
บ้านพยุงสูงครับ
โอ้อันนั้นรถที่ให้ของผู้ใดนี่
รถหัวหน้าครับ
โอ้เมื่อนี้เราอยู่ที่ไหนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนี่
อยู่ที่บ่อสายสองครับผมตอนนี้อยู่ที่บ่อสายสองนะครับ
หน้างานเราเป็นไงบ้างช่วงนี้
เละครับเละ
งานหลายบ่
งานครับท่วมครับ
ไอ้ขั้นโลโลของผู้ใดนั่นน่ะ
ของ นิด DUMP TRUCK THAILAND ครับ
โอ้เจ้าของรถนี่หน้าตาเป็นจังได
หน้าตาดีครับ
โอ้รอบ่
รอครับรอ
เงินมีบ่
มีครับมี
บ่มีนะ <laughs> พาดูไปดูหน้างานเราดีกว่านะครับนะฮะก็สวัสดีวันนี้เรามี วิทยากรผู้ทรงเกียรติศักดิ์มารีวิวนะฮะ ทีมงานเดี๋ยวลืมรถผู้ใดนั่นน่ะ
รถคนบ้าครับ
น กกระยางบ่
รถกระยางครับ
ซื้อเล่นเพิ่นซื้อหยัง
ซื้อกอแกครับ
ซื้อเกาะแกะแม่นบ่เกาะแกะไปทั่วนะฮะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราขอบคุณวิทยากรมานำเสนอเรานะฮะอาจจะ ระบายไรสาระนะ เมื่อวานเจอฝนถล่มครับพี่น้องนะฮะ วันนี้หน้างานเราก็มีทีมงาน รถร่วม6ล้อนะฮะ มาจาก สุรินทร์มาหลายคันนะครับ ก็เยอะเลยนี่6ล้อร่วมเยอะเลยขนาดรถบริษัทไม่ได้มา2 คัน 1 คัน วันนี้ประมาณเกือบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ10 คันนะครับ ปัจจุบันก็เจอฝนถล่มนะฮะ ไปไม่เป็นเลย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีงานนะฮะที่ไหนมีงาน เราก็ไปขอเขาวิ่งด้วยนะฮะแต่ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยจะมีหรอกนะ ช่วงนี้ถ้ามีงานก็ถือว่าดีนะวันนี้ก็เจอฝนถล่มเมื่อวาน เสียเวลานิดนึงทำทางฮะไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่าค่อนข้างที่จะ สูงชันนะ สำหรับรถเล็กๆนะฮะก็ ปัญหาเกิดแน่นอนนะฮะ อาจจะขึ้นไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆดีกว่านะฮะ กูเหรอ ปาโท โอ้นาย อันนี้คันเร่งมันได้นะเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ได้จนาม อ๋ออันเลยได้จนามครับกับเจ้า MU57 นะฮะตัวนี้ เทอร์โบชาร์เจอร์นะฮะ ตรงรุ่นครับ รถก็แรงนะคนก็แรงกว่ารถนะ ไปพี่น้องนะคลิปนี้เดี๋ยวทำทางเสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาลองดูนะฮะว่า ทีมงานจะขึ้นได้ไหมฮะ มาดูว่ารถสุรินทร์จะแรงขนาดไหนฮะกับทางขึ้นแบบ องศาชันๆแบบนี้ฮะบายเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องนะ คลิปนี้ขอสวัสดีครับ โอ้ เจ้า KS100 พร้อมแล้ว